ที่เขาเขาร่วงลง ลงมาตรงทุ่งนา หอมด้วย หอมกลิ่นมะกรูด เอาเอ่อไปทำสมุนไพรทำเอาไปสระผมก็ดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ หลังจากห่างหายไปนานค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นลำห้วยธรรมชาตินะคะ ลำห้วย หอมด้วย หอมกลิ่นมะกรูด ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ใส่กับน้ำซาวข้าว นี่ค่ะ ดูนะคะ ก็เป็นพวง นี่อันนี้ก็จะเป็นมะกรูดที่ที่เก็บที่เขาเขาร่วงลง ลงมาตรงทุ่งนา เอา ไปทำสมุนไพรทำเอาไปสระผมก็ดีนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำที่กั้นไว้ที่จะเอา เข้าในนานะคะ ก็จะมีท่ออีกอีกตรงที่หนึ่งเข้าไปในนา อันนี้จะเป็นน้ำที่กั้นไว้ที่จะเอา เข้าในนานะคะ ก็จะมีท่ออีกอีกตรงที่หนึ่งเข้าไปในนาที่จะทำนาช้ากว่าที่อื่นนะคะ ที่อื่นเขาข้าวโตกันหมดแล้ว ที่นี่เพิ่ง ยังยังไม่ได้ทำเลย นี่ค่ะ บรรยากาศ ทุ่งนาสีเขียวก็จะกลับมาอีกแล้วค่ะ บรรยากาศดีๆที่จังหวัดเลยนะคะ เพราะเห็นที่อื่นจะลูกเล็กๆ เป็นพวงเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะ ก็ รออีกหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้เข้ามาเลย นี่นะคะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่แล้วก็ดก เพิ่งเห็นเห็นต้นมะกรูดต้นนี้แหละค่ะ ลูกใหญ่ เอาเอ่อไปทำสมุนไพรทำเอาไปสระผมก็ดีนะคะ บรรยากาศ ทุ่งนาสีเขียวก็จะกลับมาอีกแล้วค่ะ บรรยากาศดีๆที่จังหวัดเลยนะคะ ก็เลยเก็บเขามารวมไว้ลูกใหญ่มาก ดูนะคะ ดูเลยค่ะ ลูกใหญ่จริงๆ นี่ค่ะ ก็ไม่ได้เข้ามาเลย นี่นะคะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่แล้วก็ดก เพิ่งเห็นเห็นต้นมะกรูดต้นนี้แหละค่ะลูกใหญ่ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ หลังจากห่างหายไปนานค่ะ นี่นะคะ กับทุ่งนาสีเขียว ยามก็ไม่ได้เข้ามาเลย นี่นะคะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่แล้วก็ดก เพิ่งเห็นเห็นต้นมะกรูดต้นนี้แหละค่ะ ลูกใหญ่ หอมด้วย หอมกลิ่นมะกรูด ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศทุ่งนาสีเขียวก็จะกลับมาอีกแล้วค่ะ บรรยากาศดีๆ ที่จังหวัดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะ ก็รออีกหน่อยนะคะ บรรยากาศทุ่งนาสีเขียวก็จะกลับมาอีกแล้วค่ะ บรรยากาศดีๆ ที่จังหวัดเลยนะคะ กับทุ่งนาสีเขียว ยามขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นพวงใหญ่ลูกใหญ่ ก็เป็นลำห้วยธรรมชาตินะคะ ลำห้วย อันนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะ ก็รออีกหน่อยนะคะ ถ้าเราต้องการน้ำเราก็เปิดปากท่อ ถ้าถ้าน้ำเต็มแล้วเราก็ปิด ก็ที่ตรงตรงนี้เราก็จะต้นมะกรูดนะคะ ลูกมะกรูด ดกมากเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาตรงนี้ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จ อันนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะ ก็รออีกหน่อยนะคะ เล็ก จะเป็นน้ำผุดจากใต้ดินนะคะ มีตลอดปีค่ะ อันนี้มาให้ให้ดูเอาเอ่อไปทำสมุนไพรทำเอาไปสระผมก็ดีนะคะ เล็ก จะเป็นน้ำผุดจากใต้ดินนะคะ มีตลอดปีค่ะ อันนี้มาให้ให้ดู จะทำนาช้ากว่าที่อื่นนะคะ ที่อื่นเขาข้าวโตกันหมดแล้ว ที่นี่เพิ่งยังยังไม่ได้ทำเลย นี่ค่ะใส่กับน้ำซาวข้าว นี่ค่ะ ดูนะคะ ก็เป็นพวงเท้า มีหมอกลงนิดๆบรรยากาศเย็นสบาย เพราะว่าที่นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ หลังจากห่างหายไปนานค่ะ นี่นะคะ เพราะเห็นที่อื่นจะลูกเล็กๆ เป็นพวงเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะกรูดที่ที่เก็บที่เขาเขาร่วงลง ลงมาตรงทุ่งนา อันนี้จะเป็นน้ำที่กั้นไว้ที่จะเอา เข้าในนานะคะ ก็จะมีท่ออีกอีกตรงที่หนึ่งเข้าไปในนา เพราะเห็นที่อื่นจะลูกเล็กๆ เป็นพวงเลยค่ะ เอาเอ่อไปทำสมุนไพรทำเอาไปสระผมก็ดีนะคะ เพราะเห็นที่อื่นจะลูกเล็กๆ เป็นพวงเลยค่ะ เพราะเห็นที่อื่นจะลูกเล็กๆ เป็นพวงเลยค่ะ เอาเอ่อไปทำสมุนไพรทำเอาไปสระผมก็ดีนะคะ ต้นมะกรูดนะคะ ลูกมะกรูด ดกมากเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาตรงนี้ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ หลังจากห่างหายไปนานค่ะ นี่นะคะ เพราะเห็นที่อื่นจะลูกเล็กๆ เป็นพวงเลยค่ะ เอาเอ่อไปทำสมุนไพรทำเอาไปสระผมก็ดีนะคะ เอาเอ่อไปทำสมุนไพรทำเอาไปสระผมก็ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะ ก็ รออีกหน่อยนะคะ ถ้าเราต้องการน้ำเราก็เปิดปากท่อ ถ้าถ้าน้ำเต็มแล้วเราก็ปิด ก็ที่ตรงตรงนี้เราก็จะเอาเอ่อไปทำสมุนไพรทำเอาไปสระผมก็ดีนะคะนี่จะทำนาช้ากว่าที่อื่นนะคะ ที่อื่นเขาข้าวโตกันหมดแล้ว ที่นี่เพิ่ง ยังยังไม่ได้ทำเลย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ หลังจากห่างหายไปนานค่ะ นี่นะคะ กับทุ่งนาสีเขียว ยาม ใส่กับน้ำซาวข้าว นี่ค่ะ ดูนะคะ ก็เป็นพวง ก็เป็นลำห้วยธรรมชาตินะคะ ลำห้วยเอาเอ่อไปทำสมุนไพรทำเอาไปสระผมก็ดีนะคะ เอาเอ่อไปทำสมุนไพรทำเอาไปสระผมก็ดีนะคะ ต้นมะกรูดนะคะ ลูกมะกรูด ดกมากเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาตรงนี้ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จเช้า มีหมอกลงนิดๆบรรยากาศเย็นสบาย เพราะว่าที่นี่อันนี้จะเป็นน้ำที่กั้นไว้ที่จะเอาเข้าในนานะคะ ก็จะมีท่อ